ข้อ 66 ครับ ในข้าวโพด ลักษณะความสูงเป็นลักษณะเชิงปริมาณที่มียีนควบคุม 3 คู่ ซึ่งแอลลีลเด่นแต่ละตัวทำให้มีความสูงเพิ่มขึ้นเท่าๆกัน โดยพืช A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ C ใหญ่ มีความสูง 220 เซนติเมตร และพืช A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก C เล็ก C เล็ก มีความสูง 100 เซนติเมตร ถ้าผสมพันธุ์ระหว่าง A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B ใหญ่ C เล็ก C เล็ก cross กับ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B โทษครับ A ใหญ่ A เล็ก B เล็ก B เล็ก C ใหญ่ C เล็ก ลูกที่ได้จะมีความสูงอยู่ในช่วงใด ตัวเลือกกอไก่ครับ 100ถึง160 เซนติเมตร ขอไข่ 100ถึง180 เซนติเมตร คอควาย 100ถึง200 เซนติเมตร งองู 120ถึง180 เซนติเมตร และจอจาน 120ถึง200 เซนติเมตรนะครับ พิจารณาจากโจทย์ครับ เขาบอกว่าความสูงเป็นเชิงปริมาณ มียีนควบคุม 3 คู่ และอัลลีลเด่นทำให้มีความสูงเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเท่าๆกัน ดังนั้นแปลว่าพืชที่มีความสูงสูงสุดก็จะมีแอลลีลเด่นทั้งหมดก็คือเป็นแบบนี้ครับ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ C ใหญ่ และพืชที่มีความสูงเตี้ยที่สุด จะเป็นพืชที่มีอัลลีลด้อยทั้งหมดคือ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก C เล็ก C เล็ก โจทย์บอกว่าอัลลีลเด่น 1 ตัวจะทำให้มีความสูงเพิ่มขึ้นเท่าๆกัน ถ้าพิจารณา 2 กรณีนี้นะครับ ต้นที่สูงที่สุดกับต้นที่เตี้ยที่สุดจะพบว่ามีความแตกต่างกันอยู่ 120 เซนติเมตร ถูกไหมครับ และมีอัลลีลเด่นต่างกันอยู่ 6 ตำแหน่ง ดังนั้น 6 อัลลีลทำให้ความสูงเพิ่มขึ้น 120 เซนติเมตร โจทย์บอกว่าแต่ละอัลลีลทำให้ความสูงเพิ่มขึ้นเท่าๆกัน เพราะฉะนั้น 1 แอลลีล <coughs> จะเพิ่มความสูง 120 เซนติเมตรหาร 6 ได้ 20 เซนติเมตรต่ออัลลีลนะครับ ต่อมาถ้าผสมระหว่างพืช 2 ชนิดนี้ลูกที่ได้จะมีความสูงอยู่ในช่วงใด สิ่งที่เราต้องทำนะครับ คือหาจีโนไทป์ที่ให้ลูกที่มีความสูงต่ำที่สุด และหาจีโนไทป์ที่ให้ลูกที่มีความสูงสูงที่สุด โดยลูกที่เตี้ยที่สุดนะครับ จะมีอัลลีลเด่น น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ ดังนั้นเราต้องพยายามเลือกอัลลีลด้อยเข้ามาให้ลูกที่เตี้ยที่สุดนะครับ ดังนั้นถ้าพิจารณาที่ยีน A ต้นแรกเราสามารถเลือกอัลลีล A เล็กมาให้ลูกได้ครับ ต้นที่2เราสามารถเลือกอัลลีล A เล็กมาให้ลูกได้เช่นกัน ต่อมาพิจารณายีน B ต้นแรกมีแต่ B ใหญ่ ดังนั้นเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอา B ใหญ่ที่เป็นยีนเด่นเข้ามา ส่วนต้นที่2ต้นนี้มีแต่ B เล็ก ดังนั้นเราก็โดนบังคับให้เอา B เล็กเข้ามา พิจารณายีน C ต้นแรกมีแต่ C เล็ก งั้นเราก็ต้องเลือก C เล็กเข้ามา ส่วนต้น2มี C ใหญ่และ C เล็กให้เราเลือก แต่เราต้องการลูกที่เตี้ยน้อยที่สุดลูกที่เตี้ยที่สุด ดังนั้นเราต้องเลือกอัลลีลด้อยเข้ามา จึงเลือกอัลลีลด้อยเข้ามานะครับ ต่อมาครับ ลูกที่สูงที่สุด แปลว่าต้องมีอัลลีลเด่นมากที่สุดที่เป็นเท่าที่เป็นไปได้ครับ ดังนั้นเราต้องพยายามเลือกอัลลีลเด่นเข้ามา ดูยีน A นะครับ ยีน A ต้นแรกมีทั้ง A ใหญ่และ A เล็กให้เลือก ดังนั้นเราเลือกยีนเด่นก็คือ A ใหญ่ ต้นที่2เหมือนกันครับ มีทั้ง A ใหญ่และ A เล็ก เราก็เลือก A ใหญ่เข้ามาให้ลูก ดูยีน B ยีน B ต้นแรกมีแต่ B ใหญ่ ดังนั้นเราก็เอา B ใหญ่เข้ามา ส่วนต้นที่2มีแต่ B เล็ก ก็เป็นการบังคับให้เราเลือก B เล็กเข้ามานะครับ ต้นที่ยีน C นะครับ ยีน C ต้นแรกมีแต่ C เล็ก เป็นการบังคับให้เราเลือก C เล็กเข้ามา ส่วนต้นที่2มีทั้ง C ใหญ่และ C เล็ก เราต้องการลูกที่สูงที่สุด ดังนั้นเราต้องเลือก C ใหญ่เข้ามานะครับ ทีนี้เราได้อัลลีล เราได้จีโนไทป์ของลูกที่เตี้ยที่สุดและลูกที่สูงที่สุดแล้ว ต่อมาเราจะมาหาส่วนสูงของลูกแต่ละคนแต่ละต้นกันนะครับ โดย ถ้าเป็นยีนด้อยทั้งหมดจะมีความสูง 100 เซนติเมตร และเมื่อกี้เราหามาไว้แล้วว่า 1 อัลลีลจะเพิ่มความสูง 20 เซนติเมตร อัลลีลเด่นนะครับ อัลลีลเด่น 1 อัลลีลจะเพิ่มความสูง 20 เซนติเมตร ดังนั้น ถ้ามาพิจารณาลูกที่เตี้ยที่สุด จะเห็นว่ามีอัลลีลเด่นแค่อัลลีลเดียว คือ B ใหญ่ตรงนี้ ดังนั้นความสูงของเขาจะเพิ่มจากอัลลีลด้อยทั้งหมดมา 20 เซนติเมตร ดังนั้นเขาจะสูง 100 บวก 20 เท่ากับ 120 เซนติเมตร ส่วนลูกที่สูงที่สุด มีอัลลีลเด่นทั้งหมด 1 2 3 4 4 อัลลีล ดังนั้นจะมีความสูง 100 บวกกับ 4 คูณ 20 ก็คือ 180 เซนติเมตรนั่นเองครับ ดังนั้น ลูกที่เกิดจาก การผสมระหว่างต้นนี้กับต้นนี้จะมีความสูงอยู่ในช่วง 120 ถึง 180 เซนติเมตรตอบข้ององูครับ ทบทวนนะครับ หลักๆก็คือ หาว่า 1 อัลลีล อัลลีลเด่น 1 อัลลีล จะเพิ่มความสูงได้เท่าไหร่ จากนั้นเราก็มาพยายามหาลูกที่เตี้ยที่สุดที่เป็นไปได้ โดยเลือกแต่อัลลีล ด้อยเข้ามา ยกเว้นอันไหนกรณีไหนที่มีแต่อัลลีลเด่นเราก็จำเป็นต้องเอาเข้ามาครับ แล้วก็หาลูกที่มีความสูงสูงที่สุด โดยเลือกแต่อัลลีลเด่นเข้ามา แต่ถ้ากรณีไหนมีแต่อัลลีลด้อย ก็ต้องเลือกเขาเข้ามาเหมือนกัน แล้วเราก็ค่อยเพิ่มความสูงจากต้นที่เตี้ยที่สุด ดูว่าลูกที่เราหามาได้ มีอัลลีลเด่นกี่ตัว เราก็คูณ 20 เพิ่มเข้าไป เราก็จะได้คำตอบออกมาครับ เป็น 120 ถึง 180 เซนติเมตรครับ